นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกฎของโปรเจกไทล์กันนะคะ
ค่ะ
กาลิเลโอได้อธิบายว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เป็นการเคลื่อนที่ที่ประกอบด้วยการเคลื่อนที่ ในสองแนวไม่ใช่แนวเดียว โดยในแนวดิ่งจะมีแรงเนื่องจาก แรงดึงดูดของโลกกระทำต่อ วัตถุที่เคลื่อนที่ลง ด้วยความเร่งและในเวลาเดียวกับแรงที่วัตถุถูกดึงลงโปรเจกไทล์ก็ยังเคลื่อนที่คงเหลือในแนวราบด้วย วันนี้ครูขอสอนแค่นี้พอค่ะงั้นเดี๋ยวครูเช็คชื่อก่อนนะคะ การธิดา
มาค่ะ
ปิยธิดา
มาค่ะ
เอา
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเพื่อนใหม่มาด้วยนะคะ ช่วยดูแลเพื่อนด้วยค่ะ
เราจะมีเพื่อนใหม่แล้ว
เธอเราขอนั่งด้วยนะ
ได้เลย
เธอมาจากโรงเรียนไหนเหรอ
โรงเรียนวัด
อ๋อ โรงเรียนชนบทนี่เอง
ใช่
เอาเธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อกระแตแล้วเธอล่ะ
เราชื่อบีม
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฝ้ายอุ้ยนี่เที่ยงแล้ว
เราไปกินข้าวกันเถอะ นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาให้สอบกันนะคะ สอบเรื่องที่แล้วจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
โปรเจกไทล์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้เวลาทำสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวครูเปิดระบบใน e-learning ให้นะคะ
ค่ะ
เอาลงมือทำได้เลยค่ะ เหลืออีกสองนาทีก็จะเสร็จยังคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ยังอีกเยอะเลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นครูต่อให้อีกหนึ่งนาทีนะคะ เอาหมดเวลาสอบแล้วเสร็จกันหรือยังคะ เสร็จกันยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อยากรู้คะแนนสอบกันไหมเอ่ย
อยากรู้ค่ะ
ไม่อยากรู้เลยค่ะ
ไปออนหัวนะอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
จะบอกวันไหนดีเอ่ย
บอกวันนี้ค่ะ
เอาเด็กใหม่บอกว่าให้บอกวันนี้ค่ะ เอางั้นคนที่หนึ่ง การธิดาได้หกนะคะ เธอควรปรับปรุงอ่านหนังสือให้มากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ปิยธิดาค่ะ เธอได้แปดนะคะ ก็พอใช้ได้อยู่เก่งค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กใหม่
ค่ะ
ได้เต็มสิบเลยค่ะ นี่ขนาดเด็กใหม่นะเนี่ย เก่งจังเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
งั้น งั้นวันนี้คุณครู ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคาบหน้าค่ะ
ค่ะ นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยแกทำไมเด็กใหม่มันได้คะแนนเยอะจังวะ
เออมันมาจากโรงเรียนวัดนี่
เออใช่
เดี๋ยวต้องส่งโปรไฟล์มันสักหน่อยแล้ว
ดูสิ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อุ้ยดูมันแซ่บมากเลยอ่ะ ต้องจัดการหน่อยแล้ว
ใช่หน้ามันไส้
เราต้องคิดแผนแกล้งมันดีกว่า เฮ้ยมาแล้ว
โอ๊ย นี่เธอทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยไม่ได้ตั้งใจคือขาเราจะไปตั้งที่เก้าอี้
อ๋อ ถ้าเธอตั้งใจทำไมเธอต้องแกล้งเราด้วย
ครูขอนั่งด้วยคนนะ
ค่ะ
ทำไมมานั่งคนเดียวเพื่อนแกล้งใช่ไหม
ค่ะ
เป็นอะไรบอกคุณครูได้นะ
ค่ะ
เธอเป็นเด็กใหม่ไง ปรับตัวกันไม่ค่อยได้
ค่ะ
ต้องค่อยๆอยู่กัน ปรับตัวกัน ถ้าไม่สบายใจอะไรบอกคุณครูได้นะ คุณครูพร้อมรับฟังเสมอ
ค่ะ
ค่ะ ถ้ามีอะไรงั้นเดี๋ยว add ไลน์ครูได้เลยค่ะ
ค่ะ
อย่าไปคิดมาก พวกนี้เป็นแก๊งตัวแสบของระดับเลย
ค่ะ
ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
อันครูขอไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราไม่เข้าใจอ่ะ
แล้วก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน ถามเด็กใหม่มันเสร็จยังวะ
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะขอลอกดีกว่าขอลอกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้อะเรายังไม่เสร็จเลย
โกหกเราเห็นคำตอบนี่
เออใช่มันเสร็จแล้วไหนขอดูหน่อย
ไหนเรายังไม่ได้ทำเลย
โกหก เอามานี่นะขอดูคำตอบหน่อยทำไมต้องขี้งก
เฮ้ยทำอะไรกันหยุด
เอ๊ะขอดูคำตอบค่ะเพื่อนขี้งก
หัวหน้าบอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทะเลาะอะไรกันเมื่อกี้
จะขอดูของเพื่อนค่ะเพื่อนไม่ให้ดู
อืม อย่าทะเลาะกันนะคะ วันนี้มีงานกลุ่มด้วยนะคะ เข้าไปดูยัง
ค่ะ ยังค่ะ
กลุ่มละสามคนค่ะ
ขอสองคนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องสามคนเท่านั้นค่ะ งานกลุ่มกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ เข้าไปดูในระบบแล้วทำเลยค่ะ ทำส่งในคาบค่ะ ทำวะทำสองวัน
แกไปชวนเด็กใหม่มาทำสิ
เออาอะไรกัน
เด็กใหม่ไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะ
เฮ้ย เธอมีอะไรแล้วเราทำอ่ะ
เราจะทำข้อหนึ่ง
เอาเอา
ได้เลยเดี๋ยวเราทำข้อหนึ่ง
หันไปทำ คาบหน้าแล้วมาส่งอาจารย์กันแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คาบนี้ครูขอเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนส่งงานกันหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ทำไมไม่ส่งคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็วันสุดท้ายด้วยนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะมีการสอบปลายภาคนะคะ งั้นเดี๋ยวครูจะมาบอกคะแนนคนที่เสี่ยงติดศูนย์นะคะ คนที่หนึ่งการธิดานะคะ ไม่ผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คนที่สองปิยธิดา ไม่ผ่าน ห้าสิบเหมือนกันค่ะ สองคนนี้ ส่วน เพญนภาเธอได้ตั้งแปดสิบคะแนนนู่นเป็นเด็กใหม่ ลองปะ
ทำไงวะ
อันครูไปก่อนนะ
เธอมีอะไรแล้วเราช่วยไหม เธอเป็นอะไรอ่ะ
คะแนนเก็บเราไม่ถึงอ่ะ
เราไม่ถึงอ่ะ แล้วเธอมีอะไรเราช่วยไหมเดี๋ยวเราช่วยติวไหม
ได้แล้วเธอไม่โกรธเราเหรอ
ไม่เราไม่โกรธแล้ว
งั้นช่วยติวให้หน่อยนะ
ได้เลย
สวัสดีนักเรียน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูจะมาบอกคะแนนปลายภาคกันนะคะ อยากรู้ไหมเอ่ย
อยากรู้ค่ะ
ได้แล้วค่ะ หนึ่ง นางสาวการธิดา ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นางสาวปิยธิดา ได้ เจ็ดสิบ เหมือนกันค่ะ ส่วนเด็กใหม่ ก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ขอบใจนะที่ช่วย
ไม่เป็นไร
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ เราขอโทษนะที่ผ่านมา
มาเป็นเพื่อนกับเรานะ
ได้เลย งั้นเราไปฉลองกันนะ
โอเค
โอเค
เพื่อนที่ดีนะคะ จะคอยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อน และเมื่อเพื่อนมีความฝันนะคะ จะช่วยผลักดันเพื่อนให้ไปในทางที่ดีค่ะ ส่วนเพื่อนแท้นะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยออกความเห็นค่ะ แต่พวกเขาจะพูดแบบให้ความจริงใจแก่เพื่อนค่ะ